รอบที่2เนี่ย วันนี้ทางกระทรวงกำลังจะส่งหนังสือมานะครับมีการเปลี่ยนแปลง นะครับว่าจะต้องไปถึงก่อน 7 โมงเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราออกเดินทางกันตั้งแต่บ่าย 3 โมงคงไม่ได้แล้วนะครับคงต้องออกเร็วกว่านั้นหน่อยถ้าจะต้องไปแวะพักเลยนะครับ ก็คงจะต้องมีการปรับนิดหนึ่งส่วน จำนวนคนแล้วก็สัดส่วนการดูแลอำนวยความสะดวกนั้นเนี่ยตอนนี้ เรียบร้อยนะครับมีงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะครับโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น นะจะเป็นผู้เบิกจ่ายเงินงบประมาณเป็นการศึกษาดูงานเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริครับกลุ่มเป้าหมายธรรมดาก็กว้างอยู่แล้วนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่ามี จำนวนที่เรากำหนดให้ไปเนี่ยน้อยนะครับนั้นเนี่ยที่ให้เนี่ยกว้างที่สุดแล้วจะทำอย่างไรที่ บางครั้งนะครับในบางกลุ่มก็ไม่ได้ไป แต่บางครั้งก็ได้ไปนะครับคละกันไปนะครับเพราะว่าพอเป็นเรื่องการเบิกเงินใช้จ่ายงบประมาณแล้วเนี่ยจำเป็นที่ต้องเอาข้าราชการขององค์กรท้องถิ่นนั้นไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประชาชนเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าก็แบ่งๆกันไป ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปกราบพระบรมศพ นะเพราะคงเป็นไปไม่ได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราคงจะเข้าใจกันนะครับว่าการถวายพระราชกุศลเนี่ยทำได้หลายรูปแบบด้วยกันและที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติบูชา คิดดีพูดดีทำดีทำตามพระราชบัญญัติธรรมพระราชดำริพระราชดำรัสของพระองค์ท่านจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ